ค่ะ แอน แอน เอ็กอโนนิมัส นะคะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถกลับบ้าน วันนี้เลิกงานเร็วขึ้นประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็เลยอารมณ์ดีนิดนึง อารมณ์ดีเพราะว่าออกมาทำงานข้างนอกนะคะ ได้เจอผู้คนได้พักจากการ มองคอมอะไรอย่างเงี้ยเลยคิดว่า อยากจะทำเป็น Night Skincare Routine ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับ สาวๆที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองเหมือนแอนนะคะ ว่าทาอะไรบ้าง เดี๋ยว ใกล้ๆถึงบ้านหรือว่าถึงบ้านแล้วไปดูกันต่อเลยค่ะ
พอถึงบ้านนะคะ แอนก็จะรวบผมถอดเครื่องประดับออกเพื่อเตรียมตัวเช็ดเครื่องสำอางค่ะ มาเริ่มเช็ดเครื่องสำอางกันโดยการใช้ Makeup Remover ของ L'Oreal นะคะ แอนจะใช้ทำความสะอาดตาคิ้วแล้วก็ปากค่ะ โดยแอนจะโปะสำลีเอาไว้นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะคะ แล้วแต่ว่าวันนั้นน่ะแต่งตาเข้มหรือเปล่า บอกลาคิ้วด้วยสำลีแผ่นเดิมนั่นแหละค่ะ เพราะว่าคิ้วเราไม่ได้แต่งอะไรมากนะคะ เราจะได้ประหยัดสำลีลงด้วยค่ะ แอนคิดว่า Makeup Remover ตัวนี้ดีนะคะ เพราะว่าล้างมัสคาร่าออกหมดเลย แล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ จากนั้นก็ทำซ้ำกับตาอีกข้างหนึ่งค่ะ เช็ดตากับคิ้วเสร็จแล้วนะคะ คิ้วหายเกลี้ยงเลยค่ะ ต่อมาแอนก็จะใช้ไบโอเดอร์มาสีชมพูในการเช็ดเครื่องสำอางบนใบหน้าค่ะ โดยแอนใช้สำลีทั้งหมด สี่ แผ่นนะคะ เอามารวมกันแล้วก็เท cleanser ลงไปทีเดียวทั้งสองด้านค่ะ ใช้มือบีบๆนะคะ ให้เขากระจายทั่วสำลีทุกแผ่นค่ะ แล้วก็หยิบใช้ทีละแผ่นนะคะ โดยแอนจะใช้วิธีเช็ดตามแนวขนบนใบหน้าเราค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้สะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมเช็ดลงไปที่คอด้วยนะคะ ก็เช็ดจนหมดสำลีทั้งสี่แผ่นเลยนะคะ แอนใช้ไบโอเดอร์มาเนี่ย เพราะว่ามันไม่ทำให้เกิดสิวอุดตันเลยค่ะ เช็ดเครื่องสำอางสะอาด ก็เลยต้องยอมลงทุนกับ cleanser หน่อยค่ะ แอนจะใช้ cotton bud ชุบ รีมูเวอร์ มาเช็ดโคนขนตาอีกทีนะคะ เพื่อไม่ให้มีสิ่งตกค้างที่ดวงตาค่ะ เช็ดเครื่องสำอางหมดแล้ว เราก็ไปล้างหน้ากันดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับสู่ห้องน้ำค่ะ แอนอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาล้างหน้ากันเริ่มที่คลินิก Liquid Soap กันเลยค่ะ เทใส่ฝ่ามือแล้วก็ลูบให้เกิดฟองนะคะ แอนจะใช้วิธีล้างหน้าตามแนวขนเหมือนเดิมเลย แอนจะใช้เวลาล้างประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะคะ แต่จริงๆถ้ามีเวลาแอนก็จะทิ้งเขาไว้ต่ออีกประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีค่ะ ตัวนี้นะคะไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่ทำให้หน้าแห้งตึงด้วยค่ะ พอล้างหน้าเสร็จนะคะ แอนจะไม่ใช้ผ้าเช็ดตัวถูที่หน้านะคะ แอนจะใช้วิธีค่อยๆซับเอาค่ะ เพื่อกันไม่ให้เกิดริ้วรอยนั่นเอง แล้วแอนก็จะใช้น้ำเกลือ Clean and Care นะคะ มาเช็ดแทนโทนเนอร์ค่ะ แอนรู้สึกว่าน้ำเกลือนะคะ ช่วยลดปัญหาเรื่องสิวของแอนได้ค่ะ และแอนก็ไม่อยากใช้โทนเนอร์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วย ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าถูกและดีมีอยู่จริงค่ะ พอเตรียมผิวเสร็จนะคะ แอนก็จะลงมอยเจอไรเซอร์เลยค่ะ โดยแอนใช้ของคลินิกนะคะ แอนอะแค่อยากให้ผิวแข็งแรงขึ้นเฉยๆค่ะ แอนก็เลยใช้ตัวนี้เช้าเย็นนะคะ ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์เลยค่ะ เพราะว่าผิวหน้าชุ่มชื้นขึ้นตอนกลางวันก็ทำให้แต่งหน้าติดยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สิ่งสุดท้ายที่จะทำในวันที่อารมณ์ดีนั่นก็คือมาสก์หน้านั่นเองค่ะ โดยแอนจะใช้เซนามารีนแพลงก์ตอนนะคะ ในการทำมาสก์นั่นเองค่ะ ใส่เม็ดมาสก์ลงไปในถ้วยเลยค่ะ แล้วก็เหยาะเซรั่มลงไปไม่ต้องห่วงว่าจะเปลืองนะคะ เพราะว่าถ้าเราเหยาะน้อยเกินไปเนี่ย ตัวผลิตภัณฑ์มันจะไม่ซึมเข้ากับกระดาษมาสก์ค่ะ จริงๆตอนแรกตัวนี้แอนกลัวแพ้มากเลยค่ะ แต่ว่าเห็นว่าเป็นสกินแคร์ฝั่งเอเชียก็เลยลองดูค่ะ บวกกับแอนไปอ่านรีวิวมาเขามีรีวิวว่าตัวแพลงก์ตอนเนี่ยจะช่วยลดรอยแดงแล้วก็รอยอักเสบของสิวได้ก็เลยคิดว่าน่าสนใจดีก็เลยลองดูค่ะ ลืมบอกไปเลยค่ะว่าจริงๆแอนใช้เจ้าตัวนี้เป็นเซรั่มทั้งเช้าแล้วก็เย็นก่อนลงมอยเจอไรเซอร์ด้วยค่ะ ถ้าไม่เอาเขามาทำเป็นมาสก์นะคะ เพราะว่านอกจากเขาจะเป็นน้ำแล้วก็ซึมได้ดีเนี่ย เขายังช่วยให้ตัวมอยเจอไรเซอร์เนี่ยซึมเร็วขึ้นด้วยค่ะ แอนจะทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ถ้านานกว่านั้นเนี่ยเคยได้ยินพี่โมเมพาเพลินเขาพูดว่ามันจะเอาความชุ่มชื้นจากใบหน้าเราอ่ะกลับคืนสู่แผ่นมาสก์เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ก็มาลอกแผ่นมาสก์ออกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอลอกออกปุ๊บแอนก็จะเอามือกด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 จริงๆใช้กับทุกมาสก์เลยนะคะ ไม่ว่าจะมาสก์อะไรก็ลอกออกแล้วก็เอามือกดกดกดให้เขาซึมเข้าผิวไปเลยค่ะ หลังจากมาสก์เสร็จผิวก็จะดูชุ่มชื่นอิ่มน้ำแล้วก็สว่างขึ้นนะคะ จากที่ไปอ่านรีวิวมาแอนก็รู้สึกว่าเออมันก็ให้ผลลัพธ์ตามรีวิวจริงๆด้วยแฮะ ก็ได้เวลาจะต้องไปนอนแล้วค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Night Skincare Routine ของแอนนะคะ หวังว่าข้อมูลที่ได้เล่าให้เพื่อนๆฟังได้แชร์ให้เพื่อนๆฟังจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ทั้งที่อยากลองของใหม่หรือว่ายังลังเลอยู่ว่าแบบตัวนี้เหมาะกับเราหรือไม่เหมาะกับเรา ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ดูกันจนจบนะคะ วันนี้ไปนอนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ